ด่วนวันนี้มีข่าวดี แจกของขวัญปีใหม่ เด็กแรกเกิดถึง หก ปี คนละ แปดร้อย บาท จะได้รับเงินวันไหน ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะรายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลก็ได้เปิดเผยนะคะว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ในวันนี้นะคะก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะที่ประชุมจะพิจารณาข้อเสนอของกระทรวงการคลัง เสนอร่างประกาศกระทรวงการคลัง เรื่องการยกเว้นอากรสำหรับของที่นำเข้ามาในพื้นที่พัฒนาร่วม พร้อมทั้งเสนอเป้าหมายของนโยบายการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเสนอร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจข้อมูลเครดิต รวมถึงร่างระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ และยังรายงานผลการประเมินผลการดำเนินงานรัฐวิสาหกิจ ประจำปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ทั้งนี้นะคะ กระทรวงการคลังก็ยังเสนอรายงานผลการกู้เงินจากธนาคารพัฒนาเอเชีย ภายใต้พรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อใช้แก้ปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนกระทรวงอุตสาหกรรมเสนอรายงานผลการดำเนินการตามมาตรการพัฒนาอุตสาหกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติขณะที่สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช.เสนอความก้าวหน้าของยุทธศาสตร์ชาติ และแผนการปฏิรูปประเทศ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากนี้กระทรวงแรงงานยังเสนอร่างกฎกระทรวงของการจ่ายประโยชน์ทดแทน ในกรณีสงเคราะห์บุตร เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ ให้กับผู้ประกันตนที่มีบุตรอายุตั้งแต่ ศูนย์ถึงหก ปี มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเพิ่มเป็นจำนวน แปดร้อย บาทต่อเดือน จากเดิมได้รับอยู่ที่ หกร้อย บาทต่อเดือนต่อบุตรหนึ่งคน และยังให้เพิ่มเงินค่าคลอดบุตรจากเดิมได้รับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ให้ปรับเพิ่มเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะ คุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ ผู้ประกาศข่าวชื่อดังนะคะ ก็ได้ยืนยันนะคะว่าในวันนี้นะคะ ที่ประชุมครม.นะคะ ก็จะมีการพิจารณาการจ่ายค่าทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรเพิ่มเป็น แปดร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปคุณอนุวัฒน์พร้อมๆกันเลยนะคะ
เป็นข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม กับ สามสิบเก้า นะครับ ตอนแรกว่าจะรอผลการประชุมครม.แต่ว่าตอนนี้เอา เอาคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ กระทรวงแรงงานเขาเสนอที่ประชุมครม.นะครับ ช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม กับ สามสิบเก้า นะครับ จะมีการพิจารณาให้เงินสงเคราะห์บุตรเพิ่มเติมให้นะครับ จากเดิมเนี่ยได้เดือนละ หกร้อย บาท จะเพิ่มให้อีก สองร้อย บาท เป็นเดือนละ แปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมีเงินค่าคลอดบุตร ค่าคลอดบุตรให้ จากเดิมเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนผู้ประกันตนนะครับก็จะจ่ายเงินประกันตนนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ จากเดิม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ก็จะจ่ายเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ลดไป สามร้อย บาท ก็จะ สาม เดือนนะครับ มกราถึงมีนานะครับ
นี่นะคะก็คือคำยืนยันจากคุณอนุวัฒน์นะคะ ว่าในวันนี้นะคะทางครม.นะคะก็จะมีการพิจารณาจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ เพิ่มเติมจำนวน แปดร้อย บาทนะคะ และก็ปรับเพิ่มค่าคลอดบุตรจากเดิม หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ส่วนครม.จะอนุมัติหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าทางช่องของเราทราบข่าวสารอะไรอัปเดตใหม่ๆนะคะ ทางช่องของเราก็จะรีบนำมาบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ